ครับวันนี้ก็ว่างๆก็นอกเรื่องไก่นิดนึงพอดี เห็นรังกระรอกขาวผมกระรอกครับผมกระรอกโตกระรอกขาวดีแถวบ้านผมมันเยอะมีคนเขาซื้อมาเลี้ยงแล้วก็ มันออกจากกรงเขาก็เลยปล่อยออกหมดเลยเนี่ยมันก็มาออกลูกออกอะไรเต็มเลยครับผมวิ่งโอ้โหตอนเช้าเต็มเลยพอดีลูกชายอยากเลี้ยง คราวนี้ผมเห็นเมื่อเช้าผมนอนดูไม่รู้ว่า เขาไปคาบลูกเข้ามาจากไหนนะเขาคาบมาแล้วก็วิ่งเข้ามาเก็บไว้ในรังผมก็เลยเดี๋ยวจะขึ้นเอามาเลี้ยงหน่อยนึง นี่ครับผมรังกระรอก กระรอกขาวแม่เขาสีขาวผมเคยดักแม่เขาได้อยู่นะสวยมากโตมากสีขาวสวยเลย แม่ของเขาเขาเนี่ยเขามากินชมพู่เนี่ย พอดีลูกชายอยากได้ผมก็เลยดักแม่เขาทีนึงก็แล้วก็พอดีดักแล้วไม่มีกรงใส่ ก็เลยปล่อยเขาออกไปเขาก็มามีรังอยู่นี่อีกแล้วเขาก็มาหากินอยู่นี่ทุกวันแม่เขา เนี่ยรัง เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันก็เป็นต้น มะขามเทศก็เป็นหนามนิดนึงก็ขึ้นยากก็ นะครับ ก็สูงนิดนึงประมาณ2 เมตร 3 เมตร 4 เมตรประมาณ6 เมตร 6 เมตรก็ไม่สูงเท่าไหร่ ก็จะเอามาเลี้ยง ถ้าได้ลูกเขานะจะเอามาเลี้ยงแต่ก็ยังเลี้ยงไม่เป็นหรอกต้องศึกษาอีกนิดนึงเดี๋ยวจะศึกษาดูใน YouTube เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะได้ลูกเขาไหม
เออ
ว่าไว้ถ่ายวิดีโอแล้วถ่ายไหม
พี่กำลังถ่าย
ถ่ายวิดีโอไว้เลยแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไร ถ่ายนิ่งๆ ไม่ได้เอาย่างมาเว้ย ใส่กระเป๋า ในกระเป๋า
เอ๊ะ เออมันไม่ตายอ่ะ
มันโตกันแล้วตอนแรกว่าป้าว่าจะปล่อยมันโตกว่านี้กว่ามันจะเลี้ยงไม่เชื่อง
อุ้ย
ลูกกระรอกขาว โตแล้ว มันจนมันกินได้อีกอ๋อกินของได้แล้ว
ไปยัง
ลูกกระรอกขาว เขาเลี้ยงยังไงวะเนี่ย <laughs> เขาให้มันกินอะไรเนาะมันกินนมเป็นหรือยังเนาะทีนี้
เออ
กินนมอะไรเนาะ
นมสมมติ
โอ้ยน่าจะเลี้ยงรอดเลยเนาะ ขนาดนี้พอป้าเห็นเขาเลี้ยงแดงๆตอนแดงๆอยู่ตัวนี้แดงๆเลยยังไม่มีขนเลย
มันกินอะไร
มันก็เขาก็เลี้ยงได้นะ